ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Tea Tree Heart รายการที่จะเปลี่ยนหัวใจของคุณให้กลายเป็นสีเขียว ด้วยกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติที่ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้ร่วมกันพลิกฟื้นคืนชีวิตให้ธรรมชาติกับ Tea Tree Heart Trip ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 มาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หนุ่มสาวหัวใจกรีนรุ่นต่อไป จะได้ออกเดินทางไปในทริปที่ 3 รู้ธรรมชาติวิถี รู้วิธีรักธรรมชาติ ทริปที่จะพาไปสัมผัสธรรมชาติบริสุทธิ์ของป่าเขา และสิ่งมีชีวิตในป่าอย่างลึกซึ้ง เพื่อเรียนรู้เข้าใจ และเข้าถึงแก่นแท้แห่งความรัก ที่ธรรมชาติมอบให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองครับ สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเป็นผืนป่าที่มีความสำคัญอยู่ในบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออก เชื่อมต่อ 5 จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทราสระแก้ว จันทบุรี ระยอง และชลบุรี นับว่าเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ขนาดใหญ่ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวในทริปนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับผู้ร่วมทริปในครั้งนี้นะครับสิ่งแรกที่เขาได้สัมผัสนั้นคืออะไร ไปชมกันเลยครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
สวัสดีครับพี่ตาล
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
นี่เจอครั้งที่ 3 แล้วเนาะนะครับทริปที่
ค่ะ
3 นี้นะครับถามหน่อยพี่ตาลครับมีความแตกต่างจากที่ที่ผ่านมาอย่างไรบ้างครับพี่
ทริปวันนี้สุดยอดเพราะว่าเราจะทำให้เด็กอาสาสมัครของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะ
เหรอ ครับ ครับผม
ได้สัมผัสถึงแก่นแท้ของธรรมชาติ
ครับ
ได้รู้สึกว่าธรรมชาติเขามีชีวิต มีการปรุงแต่งที่น้อยที่สุดอย่างไรนะคะ
ครับผม
ก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กจะได้รู้สึกสัมผัสกับธรรมชาติว่า
ครับ
สิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเนี่ยมันมีคุณค่าและมันมีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ฮะ ครับผมคาดหวังอะไรกับกิจกรรมในครั้งนี้กับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวบ้างครับผม
อย่างน้อยเนี่ยอยากให้น้องๆได้เข้ามามีส่วนร่วม อย่างน้อยเป็นเวทีรุ่นใหม่ของเด็กๆจะได้สัมผัสกับธรรมชาติได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ครับ
และถึงเวลาที่เราต้องตอบแทนอะไรกับธรรมชาติ ก็
ครับ
เป็นหน้าที่ของทุกๆคน ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยรักษาธรรมชาติพร้อมกับ Tea Tree Heart ยังคงอยู่ตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหชื่นใจจริงๆขอบคุณพี่ตาลมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่นะครับปกติพื้นที่ที่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยนะครับการจะมาทำกิจกรรมที่เป็นเชิงกึ่งท่องเที่ยวเนี่ยฮะค่อนข้างเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขตรักษาพันธุ์จะต่างจากอุทยานแห่งชาติ
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเป็นพื้นที่ที่มันจะมีลักษณะของชนิดพันธุ์สัตว์ป่าที่เป็นกึ่งเชิงงานวิจัยอยู่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวเนี่ยครับได้เข้ามาสัมผัสกับคนที่ทำงานจริงๆนอกจากเจ้าหน้าที่เขตโดยตรงเนี่ยให้คุยกับเจ้าหน้าที่
ครับผม ครับ
WF ที่เป็นคนที่ทำงานเรื่อง การวิจัยในพื้นที่จริงๆเนี่ย
ครับ
มันน่าจะได้เกิดประโยชน์ควบคู่กันแล้วพื้นที่ที่นี่เป็นป่าฟื้นตัวที่ค่อนข้างกำลังฟื้นตัวได้ดี
อืม ครับ
ร่องรอยสัตว์ป่าต่างๆนี่จะเยอะมากตามเส้นทางเพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยฮะได้เห็นถึงธรรมชาติจริงๆที่อยู่
ครับผม ครับผม
ที่มันมีอยู่แล้วเราอาจจะยังไม่ได้ทราบครั้งนี้เนี่ยเราต้องการเนื่องจากว่ามันเป็นเขตสถาพันธุ์สัตว์ป่าที่พื้นที่ค่อนข้างจะพูดตรงๆแล้วค่อนข้างดิบ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ให้คนจากที่เข้ามาร่วมเนี่ยได้สัมผัสแบบโดยตรงนะครับเอาหัวใจเข้าไปสัมผัส
ครับ ครับผม
นะครับผ่านอารมณ์ความรู้สึกผ่านการแปลความหมายจากธรรมชาติในแง่มุมต่างๆนะครับให้เขาเข้าใจ
ครับ ครับ
มีอารมณ์ร่วมกับธรรมชาติให้มากก่อนนะครับว่าธรรมชาติมีคุณค่าในเชิงไหนแล้วเราตีความหมายกับเขาได้ยังไงเราได้สัมผัสธรรมชาติผ่านรูปแบบต่างๆครับผ่านมันจะเป็นเรื่องของ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ประสาทสัมผัสทั้ง5 นะครับแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกก็คือเรามีเรื่องของตาดูหูฟังจมูกดมปากชิมกายสัมผัสและ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
ใจ
ครับ
นะครับเราใช้ทั้งหมดเลยในการเดินป่า ในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานนะครับและอีกวันหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเรื่องของเมื่อเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยเราจะบำเพ็ญประโยชน์ในเชิงการทำโป่งเทียมนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารนะครับเป็นแหล่งแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆของสัตว์ป่าที่เข้ามาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเราคิดว่าโป่งเทียมที่สร้างขึ้นกันเนี่ยครับน่าจะเป็นโป่งที่มีชีวิต
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับพี่ ครับ
นะครับต่อไปในอนาคตโป่งที่มีชีวิตหมายความว่าไงหมายความว่ามันจะต้องมีผู้มาใช้ประโยชน์นะฮะทั้งพวกกลุ่มเก้งกวางกระทิงหรือช้างนะครับน่าจะได้เข้ามาร่วมใช้ประโยชน์กับโป่งที่เราร่วมกันทำ
อา ครับ
สำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ อยากให้ทุกคนครับเข้าใจกันดูแลกันแล้วก็ผูกพันกันนะครับให้เวลากับเพื่อนใหม่ๆนะครับอย่างมีคุณค่าให้เกิดประโยชน์กับตนเองผู้อื่นแล้วก็สิ่งแวดล้อม ตอนนี้จะจับฉลากกันแล้วนะครับว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนนะครับน้องแพรจะไปอยู่กับกลุ่มไหนนะครับออกมาแล้ว นี่มันใบอะไรอ่ะ <laughs> ต้นคูณป่ะ นี่ต้นไม้ประจำชาตินะครับราชพฤกษ์นะครับกลุ่มทางนี้เลยสีส้มนะครับไปเลยขอบคุณต้อนรับน้องแพรด้วยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะฮะก็ได้ฟังบรีฟงานในภาพรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับแบ่งกลุ่มนะฮะแล้วทำความรู้จักเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับโดยสีที่แบ่งได้มีดังนี้นะครับน้องแพรวฮะอยู่ทีมสีส้มครับน้องต้นอยู่ทีมสีน้ำเงินคชาอยู่ทีมสีเขียวนะครับเต๋าอยู่ทีมสีน้ำตาลเจมอยู่ทีมสีเหลืองและน้องชายและกับเฟรมนะครับอยู่ทีมสีฟ้านั่นเองครับ
คือตอนนี้สถานภาพของชะนีเกือบทุกชนิดนะคะ ก็จัดอยู่ในใกล้สูญพันธุ์แล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหัวหน้าทีมทั้ง6นะฮะแล้วก็ลูกทีมนะฮะกำลังได้ฟังข้อมูลดีๆนะครับจากพี่ๆนักอนุรักษ์แล้วก็ดรรุ้งด้วยนะครับต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยน่าสนใจมากๆทีเดียวหรือว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมเองเนี่ยก็เพิ่งรู้แบบสดๆเลย เยี่ยมเลย เพื่อนๆครับตอนนี้สองอยู่กับหัวหน้าโครงการอนุรักษ์ชะนีมงกุฎนะครับดร.รุ้งนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ทางนี้ค่ะทั้งสองสวัสดีค่ะ
ทางนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเครียดจนเกินไปนะครับ
ค่ะดีค่ะ
นะฮะดร.รุ้งครับผมอยากทราบว่านะครับปัจจุบันนี้จำนวนประชากรของชะนีหรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยนะครับมีจำนวนลดลงหรือมากขึ้นหรือยังไงบ้างครับ
ในปัจจุบันนี้นะคะสัตว์ป่าทั่วไปนะคะคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่มีประชากรลดลงนะคะทางด้านได้รับผลกระทบหลายด้านนะคะทั้งจากโดนล่าโดยตรงหรือแม้แต่พื้นที่อาศัยเนี่ยถูกทำลายไปนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
รวมถึงหนึ่งในนั้นคือจะเป็นชะนีมงกุฎที่ประชากรก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
ซึ่งเราน่าจะ เปรียบเทียบได้นะคะว่าในอดีตเนี่ยเราสามารถเจอชะนีมงกุฎได้เนี่ยในหลายพื้นที่มากเลยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยหายไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเจอได้แล้วค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมชะนีเนี่ยครับเขายังเป็นดัชนีชี้วัดอะไรอีกได้บ้างครับ
ค่ะถ้าเกิดพื้นที่ไหนนะคะที่เราพบชะนีเนี่ยเราก็จะสามารถอนุมานได้ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยังดีอยู่เพราะว่าชะนีเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่อาศัยที่เฉพาะหน่อยอะค่ะก็คือจะอาศัยอยู่บนเรือนยอดแล้วก็ใช้เรือนยอดในการเคลื่อนที่คือจะต่างกับสัตว์ป่าอื่นๆที่เขาก็จะใช้พื้นดินในการเคลื่อนไหว
ครับ อ๋อฮะ ครับ ฮะ ครับผม อ๋อฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนที่มัน โดนแบ่งหรือโดนตัดออกไป
ครับ
ถนนของชะนีโดนตัดออกไปเรือนยอดหายคือชะนีก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แล้วก็
ครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆหายไปที่กินที่นอนที่อาศัยเนี่ยก็หายไปด้วยมองถึงบทบาทของชะนีมงกุฎเนี่ย
ฮะฮะฮะ อ๋อ
เขาจะมีบทบาทในการช่วยแพร่กระจายพันไม้ในป่าซึ่งตรงนี้มันไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยก็คือธรรมชาติสามารถที่จะแบบดำรงไว้แล้วก็
อ๋อ ครับผม ช่วยกันเกื้อกูลกัน
ใช่ค่ะไปได้ในตัวของมันเองค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วแบบนี้นะหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวของเราในวันนี้เนี่ยจะมีวิธีการช่วยยังไงได้บ้างครับ
ง่ายๆเลยค่ะไม่กินไม่ล่าไม่ค้าสัตว์ป่านะคะอันนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวได้นะคะ
โอ้โหครับผม ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวครับได้รับความรู้ในภาคทฤษฎีกันไปแล้วตอนนี้ถึงที่เขาเนี่ยต้องลงมือในภาคปฏิบัติกันแล้วนะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะครับจะได้นะครับผมเดินศึกษาธรรมชาติครับการเดินป่าศึกษาธรรมชาติในครั้งนี้นะครับจะทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมรู้จักนะความมีชีวิตและจิตใจนะครับของธรรมชาตินั่นเองนะครับและระยะทางนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวนะ5 กิโลเมตรด้วยกันเลยตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมแล้วด้วยที่จะตะลุยป่า5สัมผัสไปกับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวตามมาเลย ระยะทางที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวจะได้ผจญภัยสัมผัสกับประสบการณ์ที่ธรรมชาติพร้อมจะมอบให้ในครั้งนี้ เป็นระยะทางถึง 5 กิโลเมตร โดยตลอดระยะเวลามีวิทยากรจาก WWF ฟีดและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช คอยให้ข้อมูลและดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งการตะลุยป่า 5 สัมผัสครั้งนี้ นอกจากจะสะท้อนความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่หลายคนเคยมองข้าม ยังให้ทุกคนได้มีโอกาสมองเห็นความดีงามของธรรมชาติที่มอบให้กับเรา และแต่ละทีมก็ยังได้แบ่งปันน้ำใจ พิสูจน์ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และตอนนี้เนี่ยนะฮะพวกเขาเนี่ยนะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้หยุดพักรับประทานอาหารกันสำหรับข้าวที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้แต่ละคนนั้นเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะมีข้าวจริงเพียงแค่2ห่อเท่านั้น ส่วนที่เหลือกลับเป็นข้าวดิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ใจของทุกคนในเรื่องของการแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกันแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นภาพที่บอกได้เลยว่าน่ารักและประทับใจมากๆครับ
เอาไงดีครับ
มันคืออะไรครับ แบ่งกันนะคะ
แบ่งกันเนาะโอเคครับทานด้วยกันครับ
ทานด้วยกัน อ่ะ
เติมพลังเสร็จก็ลุยกันต่อครับด่านแรกของหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวคือ ซ่อนพรางกลางไพรที่ทำให้ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันของต้นไม้ที่เป็นที่ซ่อนตัวของสัตว์ป่า
เดี๋ยวเราจะเดินไปทีละคน นะครับเดินทีละคนกติกาของผมคือไม่ให้ส่งเสียงเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องให้ทำสัญญาณกับใครทั้งนั้นนะครับผมจะให้หา บางสิ่งบางอย่างที่ถูกวางไว้ซ่อนไว้นะครับในระดับ ลึกเข้าไปในป่าเนี่ยไม่เกิน1เมตรแล้วก็จากพื้นดินถึงความสูงไม่เกิน2เมตรนะครับ มันจะเป็น เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงแล้วไม่ต้องหยิบออกมานะครับเจอแล้วก็คือให้จำไว้แล้วก็ผ่านไปเลยนะครับไม่ต้องเดินแล้วหยุดนะครับคือเดินมองอย่างเดียวครับมองเนี่ยมองแล้วก็เดินไปมองแล้วก็เดินไปนะครับ ทีละคนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานฟีดไปรออยู่ที่ปลายเส้นเชือก
และในกิจกรรมนี้เป็นการใช้ประสาทสัมผัสในส่วนของตาในการสังเกตและการมองหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ เราไปดูกันสิครับว่าหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวของพวกเรา เขาจะทำได้ดีกันขนาดไหน
เดี๋ยวเรา ลองไปดูเฉลยกันนะครับ
นี่อยู่นี่นะครับ นี่เหรอ
เดินต่อมาสักพักก็ได้สัมผัสกับด่านที่ 2 ครับ แผนที่เสียงที่ทำให้หนุ่มสาวหัวใจกรีนได้หยุดนิ่ง และเปิดระบบสัมผัสทางหู ฟังเสียงต่างๆ รอบๆตัว ที่แสดงถึงความมีชีวิตของป่า
เดี๋ยวเราลองทำเรื่องของแผนที่เสียงดูนิดนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวลองหามุมของตัวเองนะครับ แล้วก็ลงไปนั่งนะครับ แล้วก็อยู่นิ่งที่สุดลองฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เราก็เริ่มได้ยินแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเงียบกันทุกคนเราจะยิ่งได้ยินชัดเจนขึ้น โดยที่กำหนดให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของกระดาษเนี่ยครับอาจจะเขียนชื่อลงไปก็ได้ครับสมมติเดี๋ยวผมเขียนชื่อตัวเองครับ จะวาดรูปก็ได้นะครับ แล้วพอเราลองหลับตาตั้งใจฟังดู เสียงไหนที่มันใกล้ตัวมากๆนะครับ เราจับทิศของมันนะฮะ สมมติมาจากข้างหลังเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเสียงของอะไร เราอาจจะเขียนสิ่งนั้นลงไป
ฐานที่ 2 แล้วนะผมเนี่ยต้องค่อยๆพูดนิดนึงนะฮะเพราะว่าฐานนี้นะฮะเรียกชื่อกิจกรรมนี้ว่านะฮะแผนที่เสียงนั่นเองนะฮะนะครับกิจกรรมนี้ให้หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะครับได้ฟังใช้ประสาทสัมผัสหูในการฟัง แล้วก็ถ่ายทอดออกมาในกระดาษไม่ว่าจะเขียนเป็นคำพูดว่าสิ่งที่ได้ยินเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไร หรือว่าวาดเป็นรูปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม กิจกรรมนี้มีชื่อว่าน่าจะอร่อยนะ ที่จะต้องปิดตา ดมและชิม แล้วธรรมชาติจะเป็นผู้บอกเราว่าสิ่งใดสามารถกินได้หรือกินไม่ได้
อันนี้จะเป็นชิ้นที่4ครับที่คุณถูกกันรู้จักต้นสมอไหมฮะ ลองนึกถึงต้นหูกวางครับรู้จักต้นหูกวางไหมฮะมันจะต้นคล้ายๆเดียวกันครับถ้าใครนึกหูกวางไม่ออกก็นึกต้นสมอแทนแล้วกันนะฮะ นะครับก็เป็นต้นประเภทเดียวกันใบจะใหญ่ๆหน่อยครับก็สรรพคุณทางยาครับก็ถ้าผลมันสุกๆเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าขับเสลดแก้เสลด
เดินป่ามาอีกสักพักใหญ่ทั้งลุยหญ้าฝ่าโคลนกระโดดข้ามกิ่งไม้ระยะทางเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียว กำลังสังเกตเลยนะฮะเป็นภาพธรรมชาติจริงๆนะฮะ สังเกตกันอย่างตั้งใจมาก สำหรับกิจกรรมความงามเล็กๆจะเป็นเรื่องของความใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราครับ กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความงามซ่อนอยู่เพียงแค่เราสังเกตและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆก็จะได้เห็นว่าทุกสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมีความงามซ่อนอยู่และเราควรต้องช่วยกันรักษาความงามนั้นไว้ มาถึงกิจกรรมสามเหลี่ยมกิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกเดียวกันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถ้าเกิดผลกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วย
จากคนสองคนสมมติเป็นคุณ A คุณ B แล้วก็สมมุติตัวผมนะครับ3คนเนี่ย จะทำยังไงดีนะให้3คนนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับโดยที่เราอาจจะเป็นส่วนหัวแล้วก็ B กับ C แล้วก็ A กับ B ที่เราเลือกไว้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง แต่ห้ามบอกเขาว่าเราเลือกเขาเป็น คนที่เราจะทำเป็นสามเหลี่ยมเข้าใจไหมครับ แล้วเราก็ลองทำเองเลยฮะทำตัวเราเนี่ยฮะหาตำแหน่งยืนให้กลายเป็นสามเหลี่ยมกับเขาให้ได้ คุณซีครับเลือกใครครับ
เรื่องแพตตี้กับฟุกครับ
อ๋อแต่นี่ยังไม่ถึงกับด้านเท่านะเพราะด้านนี้จะแหลมยาวมากเลยนะครับจะต้องอาจจะต้องมีการขยับอีกเจมาครับ
ยังไม่ค่อยเท่านะฮะ เลือกแนตตี้กับพี่ซีครับผม
โอเค
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงฐานสุดท้ายแล้วครับฐานนี้มีชื่อว่าต้นไม้เพื่อนรักนั่นเองนะฮะโดยนะฮะหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวเนี่ยจะไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเขาแต่ว่าวิธีการเนี่ยนะครับผมจะมีนะฮะพี่ๆนะครับผมคอยพาไปเพราะว่าหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะครับจะต้องใช้ผ้าเนี่ยนะครับปิดตาและไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเขานั่นคือต้นไม้นั่นเอง
เอาละครับผมหลังจากที่พวกเรานะครับได้ซึมซับนะครับบรรยากาศในป่าเรียกได้ว่าได้รู้จักระบบนิเวศต่างๆ มากมายนะครับถามความรู้สึกลูกทีมดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างฮะในการเดินสำรวจป่าคราวนี้ฮะ
ก็ทุกคนก็ให้ความเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็สิ่งสำคัญครับวันนี้เราได้รู้จักคำว่ามิตรภาพแล้วก็ทีมเวิร์คครับ
ชอบกิจกรรมไหนที่สุดเหรอคะก็ชอบกิจกรรมที่ สัมผัส โดยการจับนะคะแบบปิดตาแล้วก็เดินไปจับธรรมชาติ เราได้สัมผัสในมุมที่เราแบบอาจจะมองข้ามไปแบบว่าต้นไม้ต้นนี้ลักษณะไปยังไงลงรอบข้างเขาเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนได้ไปใกล้ชิดธรรมชาติเขามากขึ้นค่ะ
จริงๆทุกกิจกรรมก็สนุกหมดเลยครับ แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นด่านสุดท้าย เพราะว่ามันก็คือเราได้รู้จักถึง meaning ของป่าไม้โดยชัดเจน แล้วก็พี่เขาก็สอนว่าแบบ จริง ๆ เราอ่ะเป็นคนรับเอาจากธรรมชาติมาเยอะมาก ก็คือเราไม่เคยได้ตอบแทนอะไรเขาเลย เราไม่เคยได้ทำความรู้จักเขาไม่เคยได้รู้เลยว่าเขาแบบว่าต้องการอะไรหรืออะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็กับต้นไม้กับ สิ่งธรรมชาติต่างๆ รอบตัวเราว่าเออ จริง ๆ แล้วเขาเป็นเพื่อนที่สำคัญมากๆของเราคนหนึ่งก็คือเขาคอยให้ทุกอย่างกับเราอะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่เราได้อันดับแรกนะคะคือเราได้รู้ถึงว่าธรรมชาติอะให้อะไรกับเราไว้บ้างแล้วเราอะควรรักษาธรรมชาติไว้อย่างที่ธรรมชาติอะมีให้เราได้ แบบมีให้ใช้อยู่ทุกวันนี้อะค่ะ
ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ถามว่าได้ความรู้ที่แบบคุ้มไหมก็คิดว่าก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วคือในระหว่างการเดินทางเนี่ยทีมเราค่อนข้างจะแบบสนุกสนานเป็นกันเองกันตลอดทำให้แบบไม่ได้เหนื่อยอย่างที่แบบที่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ TT Heart Trip ในครั้งที่ 3 นี้นะครับรู้ธรรมชาติวิถีรู้วิธีรักธรรมชาตินะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวทุกคนฮะก็ได้เข้าไปสัมผัสนะฮะกับความรักธรรมชาตินะฮะเรียกว่าเป็นความรักที่เรามีให้แก่กันและกันนะฮะระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าฮะหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวครับจะไปตอบแทนให้กับธรรมชาติฮะแต่จะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเขาจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับทุกวันเสาร์ฮะเวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับในรายการ TT Heart นะฮะทางช่อง True Music แห่งนี้นะครับหรือว่าใครก็ติดตามได้นะครับผมทาง Facebook นะครับ www.facebook.com/ttheart นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ และในสัปดาห์หน้าครับยังมีอีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะให้คุณผู้ชมครับได้ค้นหากันนะครับห้ามพลาดครับใน TT Heart นะครับ